อืม สรุปเล่นไหมจ๊ะ พวกหนูทั้งสองคน ไอเธอเล่นไหมอะ แน่นอนว่าต้องเล่นใช่ไหมล่ะจ๊ะ พี่อย่าพูดแทรกหนูสิ หนูพูดก่อนนะ อ๋อโอเคจ้า สรุปเล่นไหมจ๊ะ เล่นสิ แล้วนายจะเล่นไหมอ่ะ เอิมเอิมท่านท่านเธอเล่นฉันก็เล่นละกันนะ ไปเป็นเพื่อน เย้ ขอบคุณนะ จ้าจ้า พวกหนู พวกผมเล่นครับ เอ๊ะทำไมวันนี้มีแต่คนพูดแทรกในชีวิต เอาหน้า ไป ไปชั้นต่อไปกัน คนต่อไปอุ้ย เอาชุดมาด้วยเหรอกำลังนึกว่าไม่ได้เอาชุดมา เล่นตีหมอนกันไหม ฝึกฝึกฝึก โอ้ย มันเจ็บนะ อย่าตีแรงสิ อันนี้แรงแล้วเหรอ แรงอยู่นะ นี่หนู น้องหนู น้องหนู ไรเหรอคะ ไรเหรอ จะบอกว่าพี่มีเกมให้เล่นเล่นไหม เล่นทุกเมื่อไม่มีเคยขาด จะดีเหรอพีช ถ้าเกิดมันถึงชีวิตมันจะทำยังไงล่ะ ไม่มีใครรับประกันนะ ฉันยังไม่ได้ทำเป็นประกันเลย แห่ ใช่ที่ไหนแล้ว เอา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 มาเริ่มเริ่มเริ่มก็คือเกมมันจะเป็นประมาณนี้นะ โอเคไหม แล้วน้องหนูได้ แล้วน้องหนูบอกทีละคนนะจ๊ะ มา น้องหนูเดี๋ยวพี่บอกน้องหนูคนนี้ก่อนเลยนะ อ๋อ โอเคค่ะ น้องหนูคนนี้คนต่อไปนะจ๊ะ หวังว่าจะหวังว่าจะไม่กัดหูฟังหนูนะ อ๋อ โอเค โอเคค่ะ แค่นี้พอค่ะ หนูอธิบายแค่นี้หนูก็เข้าใจแล้วนะ ใช่ ต่อไปก็เหลือผู้ชายข้างล่างหนึ่งคน เอ๊ะ ลืมไปมีห้องนี้ด้วย ห้องนี้ทำไมนะ ห้องนี้นี่เขาได้เคยเก็บของปะเนี่ยทำไมเขาไม่เคย เขาไม่ได้เก็บของปะเนี่ย โอ้ สวยจังเลยแฮะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสสดใสเลย สดใสมากๆเลยทุกคน เฮ้ย มันสดใสยังไงเนี่ยฮะ ฉัน ฉันเอาวันนี้มาด้วยนะวันนี้อย่ามาแย่งนะ ฉันจะแย่งเธอทำไมล่ะ ฉันไม่ได้มีเกรดเหมือนเธอซะหน่อย เอ๊ะเอ๊ะพูดผิดพูดผิด พูดอะไร ระวังหน่อยนะ ระวังครั้งหน้าจะโดนฉันตบ เฮ้อย่าใช้ความรุนแรงสิเพื่อน เรามาแคมป์นะเราไม่ใช่สิเรามา เรามาเที่ยวนะ เราไม่ได้มาให้เธอตบ อ๋อจ้าอ๋อจ้า มา จึ๊บ มาแล้ว เดี๋ยว แล้วเขาเก็บของข้างหน้าไว้ทำไม เขาไม่ใช่เบบีได้นี่ ใช่ เขาไม่ใช่เบบี เขามองไม่เห็น แล้วก็ หนูจ้าหนูจ้า เอ๊ะ อะไร หันมาเลยแบบดิจิตอล ชึบ มีอะไรพี่ มีอะไร หนูขอฟังด้วย มีอะไรคะ พูดมาเลย เพราะว่า เพราะว่าพี่จะมีเกมให้น้องหนูเล่นน้องสองเล่นค่ะ อธิบาย อธิบายเรียบร้อย ทุกคน อธิบายให้น้องไลท์กับน้องแอลลี่ฟัง อ๋อ เล่นสิคะ เล่นสิ ทำไมจะไม่เล่นน่ะ เธอพูดแทรกฉันทำไมอ่ะ ก็ฉันจะพูดแทรกฮะ ทำไม โอ้ย ก็ได้ก็ได้ หนูขอเล่นค่ะ โอเคจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวไปก่อนนะ ไป หวังว่าพวกเด็กๆจะไม่ทะเลาะกันนะ เดี๋ยวไปบอกผู้ชายข้างล่างดีกว่า ดูซิว่าจะเป็นยังไง เด็กห้องสองคนนั้นเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วไม่ค่อยถูกกัน ส่วนน้องคนนี้ก็นอนไม่เลิกเลย พี่ครับไปช่วยเรียก เรียกเพื่อนหน่อย เพื่อนนอน เพื่อนเผลอหลับแล้วครับ เผลอหลับได้ไง ตายังเปิดอยู่เลย เฮ้ย น้องหนู เฮ้ย มีอะไรอย่ามาจิ้มตาผมเซ่ พอดีว่าจะเล่นเกมไหม เกมประมาณนี้น่ะ อธิบายเรียบร้อย เล่น เล่นสี่รออะไรครับ ผมเล่นอยู่แล้ว โอเค งั้นก็นี่คือ อันนี้คือสิ่งที่น้องได้นะจ๊ะ อืมอืม ฮะ ฮะ อุ้ยเสียใจละเซ่ ผมไม่เคยเสียใจนะครับผม แล้วทำไมคุณถึงให้โลนี้ผมอ่ะ ก็ ก็พี่เลือกให้น้องเป็นคนสุดท้ายน้องก็เอาไปสิ ทำไมเถียงพี่ทำไมฮะ ก็เดี๋ยวไล่ออกจากหอเลย ก็ได้ครับ มันต้องรุนแรงใส่กันด้วยเนี่ย ไปหา ไปหาเบนดีกว่า เป็นไงบ้างเคนเห็นอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นนานแล้ว ทำไมเหรอ ก็ฉันนึกว่าพวกเธอยังคุยไม่เสร็จสิ ฉันมีของมาให้ด้วยนะ ข้างหน้ารกๆหน่อย เพราะว่าฉันวางไว้เองแหละ อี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  มา นี่น้องหนู เอาไป โยนไปเลย ถ้าพี่ทำไมพี่ต้องหยาบคายใส่เพื่อนเพื่อนผมด้วยอะ ไม่เป็นไรหรอกพี่เขาทำแบบนี้เป็นประจำนะ เฮ้ย ครั้งหน้าทำอีกผมโกรธนะ ผมจะฟ้องตำรวจแน่ข้อหาทำร้ายร่างกายเด็ก แหมแหมขอโทษแค่นี้ก็ให้อภัยกันไม่ได้เลยเด้ ก็ผมไม่ให้อ่ะ โอเค มา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เคนด้วยนะ เคนเธอนายก็ไปยอมเยอะนะ โอเค โอเค เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าชอบฉันอย่าลืมกดไลค์เยอะๆเลยนะ ไม่ชอบพวกเราต่างหาก อ่ะอ่ะโอเค โอเค คงไม่มีอะไรแน่เลย พูดอะไรของเธอเนี่ย